ผู้ชายไม่มีทางคลั่งผู้หญิงที่ทำ3สิ่งนี้ค่ะผู้ชายยังไม่ได้แสดงสัญญาณอะไรที่น่ากลัวให้กับคุณแต่ในใจลึกๆเขาวางฉากวางหมากไว้เรียบร้อยแล้วนะสร้างฉากในชีวิตของเขาต่อจากนี้ไปให้มันเรียบร้อยแล้วนะคะเตอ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 ละอ่ะฉากหนึ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ชายสร้างขึ้นก็คือฉันไม่ได้ปรารถนาเธอเนี่ยฉากที่ผู้ชายกำลังสร้างขึ้นในชีวิตของเขาข้อแรกคือผู้หญิงที่อดทนเก่งผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงที่อดทนเก่งหรอคะไม่ชอบแต่คุณรู้ไหมอันนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงเก่งมากการอดทนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่ได้ร้องขอคุณเลยว่าอดทนกับผมสิเข้าใจผมสิพยายามเพื่อผมสิผู้ชายไม่ได้ร้องขอค่ะพวกคุณเข้าใจผิดกันเองทั้งนั้นนะว่าเวลาจะทำให้ผู้ชายรักสักคนหนึ่งกูต้องอดทนเก่งเว้ยอดทนให้ผู้ชายไปทำอะไรก็แล้วแต่อดทนเพื่อที่จะทำให้คลิกกันกับผู้ชายมากขึ้นก็แล้วแต่ผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิงแบบนี้ค่ะทำไมล่ะผู้ชายที่ไม่มีคุณภาพก็จะชอบนะแต่ผู้ชายที่มีคุณภาพไม่ชอบค่ะเพราะอะไรเพราะมันสื่อถึงว่าคุณกำลังไม่มีเกียรติค่ะความไม่มีเกียรตินี่แหละมันทำให้ผู้ชายไม่ฟูไม่ฟูคือไม่ฟิลเพราะเวลาที่เขารู้สึกว่าคุณอดทนเก่งคุณก็ดีแหละแต่ความอดทนเก่งของคุณไม่ได้ทำให้เขา feel อะผู้ชายแท้ที่จริงถ้าเป็นผู้ชายเกรดคุณภาพสูงจริงๆผู้ชาย high quality จะชอบผู้หญิงที่สมน้ำสมเนื้อกันมีความทัดเทียมกันซึ่งศักดิ์ศรีเกียรติและคุณค่าเวลาถ้าผู้ชายมีน้ำหนักที่มากกว่าคุณคือถือไพ่เหนือกว่าคุณแข็งแกร่งมากกว่าคุณมีอะไรหลายๆอย่างที่เหนือกว่าคุณซัดคุณมัดเดียวน่วมแล้วคุณว่าไอ้นั้นมันจะ feel ปะคุณคิดว่าทั้งสนามมันจะโหยินดีกับมันไหมไม่มีทางถูกไหมฮะเพราะอะไรเพราะมันไม่สมน้ำสมเนื้อกันมันชนะมามันก็ไม่มีประโยชน์ในการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ในการที่จะทำให้คุณรู้สึกดีบ้างในการที่เขาจะต้องอดทนเพื่อคุณบ้างเสียสละเพื่อคุณบ้างเวลาที่คุณให้เขาทำแบบนั้นเขาจะ feel เสมือนกับการที่ขึ้นไปบนเวทีสนามมวยแล้วเป็นคู่ต่อสู้ที่แบบน้ำหนักใกล้เคียงกันแล้วสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายหลายรอบยังไม่น็อกแบบนี้ feel กว่าถ้าเขาเป็นผู้ชนะจริงๆเขาจะรู้สึกว่าเขาจะ feel มากเลยในความสัมพันธ์นี้โอเคเนาะต่อไปข้อที่2ผู้หญิงที่โชว์เหนือผู้หญิงที่โชว์เหนือทำไมผู้ชายถึงไม่ชอบโชว์เหนือทางปัญญาอย่างเงี้ยคือโชว์อะไรที่มันเหนือคือแข่งขันกันทางปัญญากันอะเวลาผู้ชายโชว์ power อะไรมาสักอย่างคุณก็โชว์ power ของคุณด้วยคุณก็โชว์อัตราของคุณอีโก้ของคุณเหนือไปอีกคุณเก่งคุณทำได้ไม่มีใครล้มคุณได้อะมันคือแบบนี้เวลาที่คุณโชว์เหนือคุณไม่มีเสน่ห์ผู้ชายแท้ที่จริงแล้วชอบผู้หญิงที่ใช้พลังงานของตนเองเก่งเวลาที่คุณใช้พลังงานของตนเองเป็นคุณรู้ว่าคุณจะสมดุลวิธีการในการแสดงตนของคุณอย่างไรเวลาที่คุณคุยกับผู้ชายทำยังไงคุณถึงจะไม่ทำให้รู้สึกว่าผู้ชายตัวเล็กตัวน้อยทำไงคุณถึงจะไม่กินอำนาจของเขาเวลาที่คุณจะโชว์ power ของคุณในการที่แบบคุณจะใช้กายภาพของคุณทำไงทำให้ผู้ชายช่วยคุณอีกทำไงทำให้ผู้ชาย feel กับคุณอีกทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ารักคุณเป็นผู้หญิงจริงๆคุณบอบบางคุณทำให้เขารู้สึกว่าอยากช่วยคุณได้ถูกไหมคะเวลาที่คุณทำให้เขาแบบเนี้ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำไงจะช่วยคุณได้การที่คุณไม่โชว์เหนือเขานั่นแหละมันทำให้คุณดูมีเสน่ห์สุดท้ายก็คือผู้หญิงที่หายใจด้วยตนเองไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ไม่มี power แน่นอนถูกไหมคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าคุณฟังคีย์ที่คุยที่สอนดีๆตั้งแต่ตอนต้นคุณจะรู้ว่า นี่มันคือจิตวิทยา ถูกไหม ตั้งแต่ข้อที่ 1 ผู้ชายไม่ feel กับของต่ำเพราะผู้ชาย feel กับของสูง นี่คือจิตวิทยาผู้ชาย กับ 2 ผู้ชายไม่ feel กับผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์ผู้หญิงที่แข็งกระด้างไม่ให้เขามีอำนาจอะไรกับคุณบ้างเลย ไม่ feel 3 ผู้หญิงที่ไม่มี power คือผู้หญิงที่หายใจไม่ได้ด้วยตนเอง ผู้หญิงที่ร้องขอชีวิตจากเขาตลอดช่วยให้ฉันรอดได้ไหมช่วยให้ฉันสบายใจที ช่วยให้ฉันเป็นที่สำคัญทีร้องขอจากผู้ชายทุกอย่างเพราะคุณไม่มีอำนาจ ผู้ชายจะไปไหนทำอะไรไม่ได้กูจะตาย เอาอากาศมาให้กูตอนนี้ ปั๊มหายใจกูหน่อย พอเข้าใจใช่ไหมอยู่ด้วยตนเองไม่ได้ รอให้ผู้ชายคะยั้นคะยอให้ผู้ชายบอก ยังสำคัญอยู่ ยังรักอยู่นะ เอาใจสุดๆต้องได้ยินคำนี้ก่อนถึงจะมีอากาศหายใจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่มี power และความไม่มี power ก็ไม่มีเสน่ห์เช่นกัน เพราะฉะนั้นคุยที่จะบอกวิธีการ ถ้าคุณไม่อยากเป็นผู้หญิงที่วันๆกระเสือกกระสนจะขอเอาแต่ชีวิตจากผู้ชายเนี่ย คุณต้องเปลี่ยน way ของคุณใหม่ คุณต้องทำให้สัญชาตญาณของคุณสงบและเชื่อให้ได้ว่าผู้ชายคนนั้นรักคุณจริง โดยการที่คุณจะต้องทำให้ผู้ชายคนนั้นรักคุณจริง ๆ จนสัญชาตญาณคุณไม่สงสัยแล้วโอเคไหมวิธีการนี้ก็คือคุยที่สอนใน Love 10x วิธีการที่ทำให้ผู้ชายรักคุณแบบที่คุณง่ายที่สุด อยู่เฉยๆผู้ชายก็รัก Love 10x Love จนสัญชาตญาณของคุณมันสงบลงได้ จนทำให้คุณ make sure ได้ว่าผู้ชายคนนี้รักคุณแบบขั้วหัวใจจริง ๆ จนคุณไม่รู้สึกอันตราย และพฤติกรรมของคุณก็จะไม่แสดงออกแบบอะไรที่ผิดๆอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่คุยที่จะสอนในคอร์สก็คือทำยังไงให้ผู้ชายรักคุณมากขึ้น แบบทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวัน จนทำให้คุณรู้สึกว่าปลอดภัยแล้ว คุณไม่ต้องทำพฤติกรรมแย่ๆอีกต่อไปแล้ว คุณไม่ต้องอดทนแล้วด้วย เพื่อทำให้ผู้ชายรักคุณ คอร์สที่คุยที่จะสอนใน Love 10x นั่นในที่นี้รวมถึงว่ามันเป็นวิชาตัวเบาด้วยที่อยู่เฉยๆเขาก็รัก และมันเป็น key ที่ตอบสนองจิตวิทยาของผู้ชายแค่คุณรู้เรื่องนี้เรื่องสำคัญ แค่นี้คุณไม่ต้องเหนื่อย